Good morning song.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, oh how do you do? I'm very well, I'm very well, and I hope you are too. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, oh how do you do? I'm very well, I'm very well, and I hope you are too. Good morning, students.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูไม้นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ เราไปอ่าน conversation ไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
Conversation.
Week 9 and 10.
Please help me.
Okay.
Please help me.
Okay.
อ่านคำคล้องจองเกี่ยวกับห้องน้ำให้ฟังนะคะเด็กๆ ห้องน้ำของเราแบ่งเป็นสองฝั่ง แบ่งเป็นหญิงชาย สังเกตให้ดี ห้องน้ำของเราช่วยกันรักษา กดน้ำทุกครั้ง ทิ้งขยะลงถัง อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ห้องน้ำของเราแบ่งเป็นสองฝั่ง แบ่งเป็นหญิงชาย สังเกตให้ดี ห้องน้ำของเราช่วยกันรักษา กดน้ำทุกครั้ง ทิ้งขยะลงถัง เด็กๆ คะ จากคำคล้องจองเมื่อกี้ครูมายอยากถามเด็กๆว่าคำคล้องจองที่เราอ่านกันเมื่อกี้นะคะ เขาพูดถึงอะไรคะเด็กๆพูดถึงห้องน้ำใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าห้องน้ำของเราเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้าง ไหนเด็กๆบอกให้ครูมายฟังหน่อยค่ะ เด็กๆหลายคนตอบได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆครูไมค์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้าง 1. ใช้ล้างมือล้างหน้าใช่ไหมคะ 2. ใช้อาบน้ำ 3. ใช้ขับถ่ายของเสียนั่นเองจากร่างกายของเรานั่นเองนะคะเด็กๆและประโยชน์ของห้องน้ำยังมีอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ ส่วนวันนี้นะคะครูไมค์จะมาพาเด็กๆเรียนวิทยาศาสตร์เรื่อง
Toilet symbol.
นั่นเองค่ะ วันนี้ครูไมค์จะมาพาเด็กๆนะคะ รู้จักสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหญิงนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆครูไมค์อยากรู้ว่า เด็กๆเคยเห็นสัญลักษณ์ห้องน้ำชายหญิงไหมคะเด็กๆหลายคนบอกเคยเห็นนะคะ แล้วเด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างคะไหนเด็กๆลองพูดให้ครูไมค์ฟังสิคะ หลายคนตอบได้นะคะ ครูไมค์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น ที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ หรือว่าที่สวนสาธารณะ สถานีตำรวจ โรงเรียน โรงพยาบาล นั่นเองใช่ไหมคะ แต่ละที่ก็จะมีห้องน้ำและก็จะมีสัญลักษณ์ การเข้าห้องน้ำนะคะ ก็คือรูปผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เพื่อเป็นการบอกให้เรารู้นะคะว่าห้องน้ำห้องไหนนะคะ เป็นของผู้หญิง ห้องไหนเป็นของผู้ชายนะคะ เพราะห้องน้ำเป็นที่ส่วนตัวค่ะ ครูไมค์มีรูปภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆบอกครูไมค์ว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงนั่นเองค่ะ รูปแรกนะคะ รูปนี้เลยค่ะ เด็กๆว่ารูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงคะ เก่งมากเลยค่ะ ห้องน้ำชายนั่นเอง รูปต่อไปค่ะ รูปนี้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆว่ารูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงคะ เก่งมากเลยค่ะ ห้องน้ำหญิงค่ะ ครูไมค์มีรูปอีกนะคะ ต่อไปนะคะ รูปนี้เลยนะคะ เด็กๆว่ารูปนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงคะ ห้องน้ำชายนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปนี้เลยนะคะ เด็กๆ เป็นรูปสัญลักษณ์ของห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงคะ ห้องน้ำหญิงนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราสังเกตได้ง่ายๆนะคะ จากรูปร่างหรือรูปภาพ นะคะ เพื่อบอกสัญลักษณ์หรือเพศชายหรือว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้ครูไม้มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆ แล้วเปิดไปที่หน้า 14 ค่ะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ ครูไม้จะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งไปพร้อมๆกันนะคะ ลากเส้นโยงภาพเด็กกับสัญลักษณ์ของห้องน้ำให้สัมพันธ์กันนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปภาพเด็กผู้ชายก็ต้องโยงไปหาสัญลักษณ์ห้องน้ำเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงก็ต้องโยงเด็กผู้หญิงไปหาสัญลักษณ์ห้องน้ำหญิงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะ รูปแรกนะคะ รูปนี้นะคะ เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ เด็กผู้ชายเก่งมากเลยค่ะ และสัญลักษณ์ห้องน้ำเด็กผู้ชายอยู่ไหนคะเด็กๆไหนเด็กชี้ให้ครูไม้ดูหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆหลายคนเจอแล้วนะคะ เด็กๆก็โยงนะคะ จากจุดสีแดงๆนะคะ ตรงเด็กผู้ชายนะคะ ไปหาจุดสีแดงๆที่อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำชายนั่นเองนะคะ เด็กๆลงมือโยงเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ รูปภาพเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ และสัญลักษณ์ห้องน้ำเด็กผู้หญิงอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ตรงนี้นั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆโยงจุดสีแดงนะคะ ตรงเด็กผู้หญิงนะคะ ไปหาจุดสีแดงหน้าห้องน้ำเด็กผู้หญิงเลยค่ะ หลายๆคนนะคะทำไปพร้อมๆกับครูไม้นะคะ ได้ถูกต้องเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาในอัลบั้มนะคะ แล้วคุณครูเขาจะรอตรวจอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ครูไม้มาสอนเด็กๆเรื่องอะไรคะ
Toilet symbol.
มีสัญลักษณ์อะไรบ้างคะเด็กๆ สัญลักษณ์ในการเข้าห้องน้ำของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ การเข้าห้องน้ำนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องดูสัญลักษณ์ให้ดีๆนะคะ เด็กๆจะได้เข้าห้องน้ำไม่ผิดค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าไปในห้องน้ำแล้วนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องน้ำด้วยนะคะ เมื่อใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วควรกดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ และนำขยะทิ้งลงถังขยะนะคะ ล้างมือให้สะอาด ปิดก๊อกน้ำให้สนิทนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาห้องน้ำของเรานะคะ ให้สะอาด แล้วเจอห้องน้ำที่สะอาด ใครๆก็อยากเข้าไปใช่ไหมคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาห้องน้ำของเรานะคะ ให้สะอาดนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็หมดเวลาของครูไม้แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปลงอัลบั้มให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
Goodbye song.
Goodbye, see you again. Goodbye, see you again. Goodbye, see you again. See you another day. Goodbye, see you again. Goodbye, see you again. Goodbye, see you again. See you another day. Bye.